กิ๋นข้าวกับยำหน่อ เขาว่ากิ๋นข้าวแลงจะไปกิ๋นข้าวนึ่งเน่อ อีหล่อ จะอ้วนว่ะ บ่ต้องเอาจ๊อง อันนี้เปิบข้าวแบบโบราณ ยำหน่อลำ กับใบกำก้อ ยำหน่อใส่น้ำปู๋ ลำ โอ้ ก้างหาไม้หน่อ น้ำครอบคอ ลำ แล้วกับแก๋งบะค้อนก้อม แก๋งบะค้อนก้อม แก๋งอ่อมเครื่องใน ไปอ่อมเครื่องใน แก๋งบะค้อนป้อมเจ้า บะค้อนก้อมมันต้องกิ๋นอย่างเงี้ย จุบหัวจุบท้าย แล้วเอาแส้มันขว้าง นี่แก๋งบะค้อนก้อมกับยำหน่อ สุมาเต๊อะเน่อ กิ๋นคนเดียวต้องกิ๋นอย่างเงี้ย แก๋งบะค้อนก้อมมันต้องแก๋งมือ มันต้องฮูดกิ๋นในมัน เพราะมันเคี้ยวกิ๋นตึงหมดบ่ได้ บะค้อนก้อมนี่นะเนี่ย ภาคกลางเปิ้นว่ามะรุมอีกอะ ถ้ายอดมันนะเปิ้นฮ้องแก๋งผักอีหุม เจียวผักอีหุม อีลุม คือมะรุมนะ ลำ แล้วก็กับยำหน่อหื้อหน่อย อันนี้กิ๋นข้าวแบบโบราณ หลายคนว่ามันมากิ๋นข้าวนึ่งเนาะ มันหมี ข้าวนึ่งหมี เซาะซื้อข้าวนึ่งบ่ได้ หุงข้าวจดเนี่ย แล้วไปละ เอา ดีจะได้บ่อ้วนเนาะ เนาะ กับใบแมงลัก กิ๋นใบแมงลักกับยำหน่อ หน่อนี้ลำ มันนวลดี เขาบ่ค่อยแก๋งกั๋นแล้วนะแม่เนาะ ก้อน
ฮะ
แก๋งเนี่ย ค้อนก้อมเนี่ย หื้อกิ๋นยาก
เนี่ย อันเขากิ๋นนั้น หมกบ่าถั่วนี่
ฮะ
หมกบ่าถั่วหนุ่มน่ะ หมก ซักมัน
จื้อภาษากลางมันว่าหยังเนี่ย
มะลุม มะลุม ต้นกิ๋นบ่เป๋นเนาะ
แล้วปี้ยังกิ๋นเลยอย่าง แก๋งอย่างล้ำเหลือเนี่ย
แก๋งบ่าค้อนก้อมกับยำหน่อเนี่ย
น้ำพริกน้ำปู
ยำหน่อ กิ๋น เขาว่ามันกิ๋นข้าวนึ่งแมลง กิ๋นข้าวเจ้าไปหรอ นั่นแหละ
แล้วเปิ้นกิ๋นหยังอ๋อ
เนี่ยต้องเอาไปทอดไข่ไปละ ผัดมาม่าก็ได้หรอ ทอดไข่ก็ได้ ผัดมาม่ามักอยู่ด้วยกะ
แล้วก็อะหยังอ๋อ แก๋งเนี่ย แล้วปี้ แล้วเนี่ยยังบ่กิ๋นกล่องโง่ๆ นี่หยังเปลือกมันกะ
เปลือกมัน มันต้องเอาเปลือกมา ต้องกิ๋นข้าวก็มากิ๋น กิ๋นแก๋งอันยำหุอ่ะ อาหารคนเฒ่า
มีอะหยังโต นี่หยังน้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกน้ำปู มันเหลือหน้อย เอายำหน่อ บ่าค้อนก้อม ต้องเกยหันก่อกิ๋นข้าวอ่ะ
เกย
เนี่ย เปิ้นฮ้องว่า ถ้าเป๋นภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าเปิบ เนี่ย แต่คนเมืองเปิ้นฮ้องว่า หยุ่ม กิ๋นข้าวหยุ่ม
ไปกิ๋นนักเนี่ย เนี่ย ลิ้นจี่นี่นะ เปิ้นเอาลิ้นจี่มาฝาก
ขอบคุณเจ้า
นี่ก่ำลังมันออกใหม่มาก่อนหน้า ออกใหม่ก่อนนะ มันก็ลิ้นจี่อะ
ได้กิ๋นข้าวได้กิ๋นลิ้นจี่ บ่าเดี่ยวนี้ลิ้นจี่หุ บ่าคอแลนหุ
บ่าคอแลนนี่หยัง ลิ้นจี่น้อยน่ะ
ลิ้นจี่ป่ากะ
ส้มๆ พุ้นนะ
มา กิ๋นข้าวด้วยกั๋น เปิบมือหรือว่าหยุ่มข้าวเจ้ากิ๋นกับข้าวเนี่ย อันนี้เปิ้นฮ้องวิธีก๋านหยุ่ม เห็นไหมก่อ หยุ่มแล้วเข้าปาก